ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EARTHiS นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ stream ด้วยเนาะก็เลยคิดว่า อ่าพอดีว่าบังเอิญ เห็น skin นี้พอดี ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะ พอดีว่าผมอะเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างหน้าจอเลย จะมีสี่หลุมที่ผมได้ทำการเขาเรียกว่าสุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วบังเอิญ เพิ่งมาเห็นว่ามันเป็น skin Yena แล้วอย่างสวย ก็คือตอนนั้นกดไปแบบไม่ได้สังเกตอะไรเลยซึ่งตอนนี้เราได้เติมคูปองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเป้าหมายของเราวันนี้คือ skin Yena ตัวนี้นั่นเองฮะ มาดูกันว่า จะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะผม เพื่อไม่เป็นการรอช้าเราเจิมไปก่อนเลยอีกเก้าคูปอง นิดเดียว ค่อนข้างใกล้เคียง ต่อไปอีกเก้าคูปองนะ ถ้าได้นี่คือคุ้มเลยนะที่เหลือเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะฮะ skin อื่นๆถ้าได้ก็โอเคครับแต่เป้าหมายของเรายังไงก็ยังเป็นสาวน้อย Yena นะครับผมไป กดกดแบบที่เผลอ ได้ลูกแก้วฮะสองลูกก็ค่อนข้างคุ้มนะลูกหนึ่งถ้าไปเติมซื้อเอาก็ค่อนข้างหลายคูปองอยู่นะครับผมโอเคไปต่อกันเลยฮะ ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ อย่าหยุดยั้งครับไปกันต่อเลย ถ้าได้แพนด้านี่ล็อกแล้วนะอ่ะ นั่นไงกูว่าแล้วต่อไปก็จะเป็นระดับสิบเจ็ดคูปองแล้วนะเออ ต้องได้แล้วแหละ ต้องได้แล้ว skin อื่นผมไม่ได้สนใจเลยผมจะบอกให้ โอ้โห แล้วต่อไปเป็นสองร้อยถ้าผมไม่ได้อีกนี่คือ ถ้าไม่ได้คือเกลือนะครับผมไม่อยากเติมเพิ่มนะจริงๆนะสงสัยต้องใช้คาถาละ โอมามานาปัด
อปัตเยอปติเทเทนา
ไป สูบผมต้องเติมอีกจริงๆใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เรียบร้อยฮะเราต้องได้ทำการ เติมเงินเพิ่มเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะความอยากได้ของเราไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะฮะคนมันรวยครับน้องๆช่วยไม่ได้ฮะ กดไปเลย น่ะ โคตรสวยถามว่าเล่นเก่งไหมไม่ครับ ไปไปไปลองดีกว่า น่ารักมากเลยอ่ะ
You are on the red team.
ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใน skin Miss ROV ที่ผมพลาดไปนะ เพราะว่าช่วงนั้น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บอกตรงๆว่าไม่มีตังค์ครับ
ถอย
มัน invade มาเร็ว
Every chance
รวมตัว
is arranged by fate herself.
First blood! You have defeated an enemy!
จะเอตัวเอง
Double kill!
เริ่มต้นได้ดีเลย โอเค ถอยถอยถอย
ถอย
แค่กดดันพอครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated!
เรายังไม่มีอันติอย่าเพิ่งรีบสิ
Our middle lane tower is under attack. An enemy has been defeated. Dragon and Slayer have appeared.
โอ้โห
Ultimate!
อืมพลาดนิดเดียวฮะ
Shut down!
โจมตี Abyssal Dragon
Get out there and find your truth.
Assisting. You have defeated an enemy! Double kill!
ฮัลโหล ถอยฮะ มังกรดีกว่า
โจมตี Abyssal Dragon
Dragon has been defeated.
แก๊กเล่นค่อนข้างดีครับ เฮ้ย กำลังไปช่วย
Enemy invading jungle.
โอ้โหโอ้รอดได้ไงวะ เยอะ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 ต้องมาช่วยนะครับ
Get out there and find
You have defeated an enemy! Double kill! An enemy has been defeated!
โอ้ พอครับ กลับไปดันต่อ
Nice assist.
all this beauty.
Ultimate!
ต้องการกำลังเสริม
Our Slayer Lane tower is under attack.
ต้องโซนไว้ครับ ให้เขาไม่เข้าป้อมแล้วนะ
Be the rainbow!
Edge.
สนใจป้อมเป็นหลักครับ ไม่ต้องไปสนใจคิว
Destroyed a tower.
Find your true colors.
นิดเดียว นิดเดียว ยอมตายเพื่อให้ได้เพื่อนได้กลับเนาะ
Onslaught.
เราคุ้มครับ
Every chance meeting.
เราเข้าพลาดผิดจังหวะละเยอะครับ เยอะมาก เยอะมากแบบ เยอะมากอะ
โจมตี
An enemy has been defeated.
กาลี
ต้องมีตัวมารับครับ ชัวร์เห็นไหม
All this beauty, who knows when it will really
Dominating. You have defeated an enemy. Shut down.
ดาร์กได้นะ
โจมตี Dark Slayer
Blossom.
After everything,
สวยครับ
Has been defeated.
nothing.
เฮ้ย เฮ้ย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 เอาดาร์กเอาดาร์ก
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
All this beauty,
โดน โดน โดนแน่เลยอะ
will really
Ultimate.
Has
เฮ้ย เฮ้ย จบได้นะเนี่ย
ugly life. Such a resplendent
Our Infinite Slayer is pushing. An enemy has been defeated. Double kill.
เก็บเอสได้ครับ
Nice assist.
skill ultimate
Double kill.
ยังไม่พร้อม
เราเล่นสายกึ่งแทง ครับ damage เราอาจจะตกไปนิดนึง
Your team has destroyed a tower.
จบได้ครับ จบได้
Your team has destroyed a tower.
ฮ่า เกือบไม่รอดนะฮะ
Victory!
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผม ใครชอบในการให้สุ่มแบบนี้อีกนะครับ โอ้โห ละเหมาสหมดกระดานเลย ถ้าใครชอบแบบนี้อีกนะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ ว่าอยากให้สุ่มตัวไหน เออ ถ้าแบบว่ามีคูปองนะ แล้วมีเวลาว่างเดี๋ยวจะทำคลิปสุ่มให้อีกนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย